情熱の旅、二つの心が一つに。
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ที่ติดตั้งกล้อง Moto Vision X1 นะครับคราวที่แล้วที่ผมติดไปกับ ห้าร้อย เอ็กซ์ แล้วคือมันใช้งานได้ดีมากไอตอนแรกก็แอบเอ๊ะมันจะมีปัญหาไหมสรุปที่ไปลุยกันที่เวียดนามเนาะแล้วก็ไปอีกหลายทริปโดนฝนโดนอะไรปุ๊บมันยังใช้ได้ถ้าทุกคนได้ดูในคลิปที่ไปเวียดนามแบบโคตรประจนภัยแล้วนะมันยังรอดแบบคือผมกลัวอะไรไม่ได้กลัวเรื่องกล้องเสียนะผมกลัวตอนที่เพราะทางที่ลาวที่เวียดนามอะเวลามันกระแทกมันสะบัดอย่างนี้เลยแต่กล้องมันล็อกติดยึดไงเอ้ยก็เลยคราวนี้ก็เลย Forza เลยจัดมาอยากติด Forza อีกคันหนึ่งเพราะว่าแต่ก่อนตอนแรกว่าจะไม่ติดนะเพราะว่าเรามีกล้องหน้าหลังอะไรเงี้ยเสร็จแล้วตอนนี้กล้องมันเสียและตัว Moto Vision X1 อ่ะมันเป็นตัวที่นอกจาก GPS แล้วเนาะเซ็นเซอร์วัดลมยางแล้วมีกล้องหน้าหลังด้วยไงก็เลยว่าติดแทนไปเลยเพราะว่ากล้องมันก็เสียด้วยมันติดแต่ข้างหน้าแล้วมันไม่ค่อยชัดน่ะพอมันรวมๆกันแล้วอ่ะเราก็เลยคิดว่าเออติดก็ดีนะแล้วอีกอย่างคือตอนนี้เรากำลังจะขึ้นทางเหนือทริปเหนือเนี่ยก็คือเรามาจากสุรินทร์ไงอ้อมมาที่กรุงเทพก่อนเนาะแล้วก็มาติดทำอะไรให้เรียบร้อยเพื่อที่เดินทางมันน่าจะง่ายขึ้นคือปกติอ่ะผมใช้ตัวจับมือถือของ Mototech เนาะแล้วตอนนี้ผมใช้ iPhone นะสิบสี่ Pro Max นะมันจับมันมีกันสั่นอยู่แล้วมันดีอ่ะผมก็คงเอาเป็นตัวว่าไว้เปิดเพลงหรืออะไรเงี้ยอาจจะติดย้ายที่ติดหลังจากถ้าเราติดตัว Moto Vision ไปปุ๊บตัวนี้จะเป็นตัวที่จะไว้จับ เหมือนเปิด YouTube ผมเลยใช้ตัว Mototech อะมาจับตรงนี้เพื่อจับมือถืออีกอีกจอหนึ่งเราจะมีสองจอทันทีเลยโคตรเฟี้ยวบอกเลยโอเคแหละตอนนี้ก็มาถึงบ่ายๆกว่าๆอากาศก็ไม่ได้ร้อนมากเดี๋ยวเราไปจัดการติดตั้งกันเลยครับทุกคนเราต้องทำเองเข็นเข้าเนื่องจากรถมันหนัก <laughs> ไม่เป็นไรครับ จอดตรงที่เดิมนะฮะ โอเคครับตอนนี้เราก็มาเจอกับช่างบอสอีกแล้วนะครับผมมาครับผมเขาบอกว่าหลับตาทำได้แล้ว Forza ผมจะรอดูเขาจะหลับตาตันจริงไหมเสร็จแล้วเนี่ยที่ติดไอตัวจับไอของไอ Revolution หรืออะไรเนี่ยตัวเนี้ยมันก็ใส่ได้ใช่ปะบาร์
ใช่ใส่ได้ครับเดี๋ยวเอาบาร์
โอเคครับเดี๋ยวเราลองมาดูตอนติดตั้งเป็นไงนะทุกคนเห็นแล้วตอนติดไอตัว ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ น้องนินมังกรคันนี้น้องมาน้ำเรามาลองใส่ดูอันนี้ก็คือยึดน็อตเนาะข้างหลังตรงนี้เราเอาอันนี้ออกเราแกะติ๊กเกอร์ออกแกะออกเลยก็ได้เอาปิ๊บออกไหมเอาปิ๊บหลังออก
เดี๋ยวต้องเอาออก
โอ้ใต้เบาะของเพียบ ลืมเลย เสื้อผ้าอยู่ข้างในนะทุกคนเราจำเป็นต้องรื้ออันนี้เราต้องแกะอันนี้ ตั้งแต่ตอนที่ไปทริปซาปาละคือตอนที่มันแตกเราไม่รู้นะแต่เพิ่งมารู้ตอนที่เนี่ยกลับมาจากทริปแล้วก็ไปดูย้อนดูมันแตกตั้งแต่ตอนช่วงนั้นแหละแล้วเราก็ไปปากเซไปอะไรก็ยังรอดกลับมาฟอร์ซ่าจะรื้อเยอะกว่าตัวนิลมังกรนะ ห้าร้อย เอ็กซ์ แต่ช่างบอสจะเอาผ้าปิดตาทำให้ผม เป็นการโชว์อย่างหนึ่งระหว่างรอนะครับเราผมจะพามาดูห้อง รับรอง โอ้แอร์เย็นเจี๊ยบ โอ้ถ้าใครมาทำนี้มานั่งรอพักได้เลยนะโคตรสบายเลยคนที่อยู่กรุงเทพ อืมนี่ โอ้ที่พักรออย่างดีเลยมีน้ำตรงนี้ตรงไปมีเซเว่นด้วยมีร้านข้าวมีพวกก๋วยเตี๋ยว ทางอาจจะไม่รู้สำหรับผมมันรู้สึกกรุงเทพทางมันยากหมดแหละ
Okay.
เนาะแต่คนทั่วไปน่าจะแบบน่าจะขี่ง่ายแหละทุกคนจะให้ดูกล่อง ว้าอย่างกับกล่องของเล่นคอสมิดวะเนี่ยเซนเซย่าอย่างสวย เฮ้ยกล่องสวยวะหรือโคตรไว อันนี้ไม่ถึงห้านาทีนะเนี่ยออกมาหมดเลยทุกอย่างถ้าเป็นผมรื้อเนี่ยจะประมาณครึ่งวันก็จะออกหมดนี่ ห้านาทีเองถ้ามาที่นี่นะทุกคนระหว่างรอทุกคนอาจเสียตังค์เพิ่มกับไฟฟิวเจอร์ไอ มีรู้สึกมีสามแบบมั้งไงก็ลองสอบถามมาทาง Moto Vision นะครับหรือใครไม่ได้ติดอะไรมาเลยก็มาติดทุกอย่างที่นี่เลยก็ได้ติดทีเดียวเนาะ อันนี้รับติดนอกสถานที่ไหมครับ อ่ารับนอกสถานที่ด้วยทุกคนลองติดต่อดูนะครับช่างบอสสุดยอดไปเลย อันนี้ช่างบอสถ้าเกิดสมมติคนเขารื้อไฟเป็นฟอร์ซ่าเป็นก็ไม่ยากใช่ไหม แต่พี่ดูแล้วมัน ดูโคตรยากเลยเมื่อกี้ทุกคนใครอยากลองไปรื้อเอาก็ได้นะ ก็ตามที่วิธีการก็น่าจะมีบอกแหละหรือไม่ก็ถ้าใครซื้อซื้อไปไปติดเองก็โทรมาปรึกษาช่างบอสเองเด้ออย่าอย่าถามผมเด้อผมไม่รู้จริงๆ <laughs> วิธีติด ถามมาในคอมเมนต์ผมตอบไม่ถูก <laughs> นั่นแหละครับถามมาทาง Moto Vision X1 นะครับช่างบอสนะฮะลองดูลองดู Forza น้องมาน้ำเรามีประเด็นนิดนึงไม่สามารถขันชิวน็อตตัวนี้ออก <laughs> ไม่รู้ใครใส่ให้ผมหวานเจี๊ยบเลย <laughs> ขันไม่ออกเป็นการทดสอบฝีมือตอนนี้ต้องเปิดตาทำแล้ว ที่รอ ดีจนหน้านอนเมื่อกี้ก็นอนไปแล้วก็ที่ใส่ของทำไมผมถึงเลือกของ Moto Vision รอบที่สองเพราะว่าช่างบอสอ่ะเขา ยังไงดีอะเวลาเราใส่อะไรกับช่างอ่ะเราอยากเห็นช่างแบบที่มั่นใจในการใส่นะเพราะว่าไม่ใช่ไปใส่ปุ๊บอันนี้ก็ไม่ได้อันนู้นก็ไม่ได้แต่ช่างบอสแกมันไม่มีอะไรมันทุกอย่างมันง่ายไปหมดอะทั้งที่มันยากหรือเปล่าไม่รู้สำหรับผมมันดูยากไง เขาใส่เออแบบเออมันเลยทำให้เกิดความมั่นใจเยอะมากเลยตอนที่รื้อน้องนิลมังกรโอ้โหรื้อจนแบบแล้วก็ใส่กับคือแล้ว อะไรอะจัดสายไฟให้ด้วยที่มันเลอะๆแบบโอ้อย่างดีผมเลือกที่จะขี่มาใส่ที่นี่เลยเพราะว่าเรื่องนี้แหละเพราะถ้าเอาซื้อสั่งไปใส่เองอะคือบางครั้งมันเรื่องสายไฟเรื่องอะไรที่ทำต่างช่างกันอะเขาจะงงไงแต่เหมือนช่างบอสแกแบบ โอ้คล่องอ่ะคือสายไฟแยกได้แบบมันเห็นน่าจะเห็นเป็นภาพคนละแบบกับเราเลยก็เลยว่าเออมาโคตรมั่นใจเลยคือให้เขาจัดการได้เลย
อ้าวทุกคนทีนี้เราก็เหมือนไปปล้นเขามาเนอะคือถ้าใครมาติดตั้งกล้องเนอะเราก็บอกว่ามาจากช่องเรานะ Passion Journey ชีวิตติดเดินทางเขาจะแถมมินี่ตัวฉีดโฟมให้แบบชาร์จได้นะนี่กดนะ อืดเงี้ยคือเหมือนกับเนี่ยเราชาร์จได้เลยอะแล้วก็ประมาณว่าฉีดเสร็จแต่เราต้องไปซื้อน้ำยามาใส่เองนะฉีดเสร็จอะมันจะเหมือนเวลาเราไปร้านเนอะเวลาล้างรถอะฉีดแบบเป็นโฟมทั่วคันรถอะไรอย่างเงี้ยลืมนะ มาแล้วก็บอกด้วยมาจากช่องแล้วเราก็จะจิกของเล่นนี้ไป
ขั้นตอนการหรือย้ายตัวชาร์จเอามาวางข้างใต้แทนนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวจับยึดเดี๋ยวก็ผมก็ยังไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่เดี๋ยวรอดูไปพร้อมกันตอนเสร็จเนาะ นี่ระย้ายของ Mototech ไว้ตรงนี้ เอาไว้เปิดพวก YouTube พวกเพลงหรือแผนที่สำรองกรณี ฉุกเฉินคือ เราไม่รู้ว่ารู้สึกว่าเราต้องมีมีไว้สองอันนะทุกคันเลยถ้ามีถ้าถ้ามีคันไหนติดกล้องเอ่อ จี พี เอส อะไรก็ช่างจะต้องมี Mototech ติดไว้อันหนึ่งทุกคันครับส่วนคันที่ไม่มีเราจะใช้ Mototech อยู่ละ มาถึงขั้นตอนการใส่กล้องแล้วทุลักทุเลตรงที่เอาชิวไม่ออกไม่ได้ <laughs> ช่างบอสบอกว่าก็ยังง่ายๆสำหรับเขา เอาละฮะทุกคน หลังจากรื้อ ไปรื้อมา เก็บงานแล้วอย่างเนี้ยบนี่ยังไม่ได้โชว์สายไฟนะซึ่งถ่ายไม่ทันแต่เห็นแล้วล่ะระบบช่างบอสเก็บสายไฟขั้นเทพไม่เชื่อทุกคนลองมาติดดูถ้าไม่ดีก็ด่าช่างบอสเหมือนเดิมไม่ได้เกี่ยวกับผม <laughs> ส่วนของเรื่องตัวตำแหน่งกล้องนะกล้องหน้าจะติดที่เดิมอยู่ตำแหน่งเดิมตอนที่เคยใช้มานะครับแล้วก็ข้างหลังข้างหลังนี้ช่างแนะนำว่าเดิมผมติดอยู่บนนี้เอ้ยไม่ใช่ เออบนนี้บนนี้บนนี้ช่างบอกติดมุมนี้จะเป็นมุมที่สวยอันนี้เจาะรูเจาะเลยนะให้มันแน่นเนี่ยมีน็อตด้วย มันจะสวยมากช่างบอกมุมภาพเอาละครับตอนนี้ก็ทำการติดตั้งกล้อง Moto Vision X วัน เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ด้วยความไวแสงแล้วค่อยมาดูว่าช่างบอสจะแนะนำวิธีการใช้ไงนะทุกคนตอนนี้ให้ช่างบอสเก็บของก่อนเดี๋ยวจัดฉากก่อนจัดฉากสวยๆ
ครับ
ครับ
ครับพอเราเปิดรถมานะครับ กล้องมันก็จะเริ่มติดตามรถนะครับ ก็จะเริ่มทำงานเลย ก็เปิดหน้าจอมานะครับ ตรงนี้หน้าจอเพิ่มแสงลดแสงได้อย่างแรกเลยนี่ครับเพิ่มแสงลดแสงตรงนี้ได้กลางคืน ถ้ากลัวแยงตาก็สามารถตรงนี้ได้ แล้วก็ตอนนี้หน้าจอมันมีฟิล์มอยู่มันอาจจะดูลายๆนิดนึง ครับผมแล้วก็ตัวนี้ครับจะเป็นโหมดของกล้อง เนี่ยโหมดกล้องก็จะมีสั่งหยุดบันทึกนะครับ สั่งบันทึกสั่งถ่ายภาพได้ครับผมสั่งล็อกไฟล์ได้ แล้วก็ตัวนี้เป็นปิดเปิดไมค์นะครับ มีบันทึกเสียงด้วย แล้วก็สลับกล้องครับ ดูกล้องหน้ากล้องหลังอะไรประมาณนี้ ตัวกล้องหลังอันนี้ครับ ภาพมันจะกลับให้เรียบร้อยแล้ว ก็คือสามารถดูเป็นเหมือนกระจกหลังได้เลย ครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นวิดีโอย้อนหลังนะครับ ในนี้ครับก็จะมีไฟล์ไล่มาให้ครับเราสามารถมาดูในนี้ได้สมมุติมีไฟล์อะไรสำคัญเราสามารถกดล็อกไว้ได้
ล็อก
ครับผม
ล็อกตอนไหนอะล็อกตอนที่มันถ่ายหรือว่ามาล็อกข้างใน
ล็อก มาล็อกข้างในตอนนี้ก็ได้ครับสมมุติไฟล์นี้มันถ่ายไปแล้วบางทีเราล็อกข้างหน้าไม่ทันอย่างเงี้ยเรามาล็อกย้อนหลังตรงนี้เอาก็ได้เพื่อกันมันถูกวนลูปทับเพราะปกติแล้วตัวกล้องมันจะบันทึกโดยการวนลูปทับไปเองเมื่อเมมมันเต็มนะครับพอมาล็อกเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะย้ายมาอยู่ในตัวโฟลเดอร์ที่เป็นตัวล็อกตรงนี้ครับผมแล้วก็จะมีตรงนี้เป็นรูปภาพครับอ่านี่เราไม่ได้ถ่ายไว้นะเลยไม่มีโอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับสามารถเลือกลบเล่นอะไรตรงนี้ได้เลย นะครับ โอเคครับผมแล้วก็มาที่ตรง setting ตรงนี้ setting ตรงนี้ก็มีปรับภาพให้มันเป็น สอง เค ได้นะครับผมแล้วก็จะมีเวลาวนลูปตอนหนึ่งคลิปครับสามารถมาเลือกตั้งเอาตรงนี้ได้ครับแล้วก็จะมีตัว GPS ตัวอ่ะตัว G sensor ตัวนี้จะเป็นตัวบอกอ่าจับแรงสั่นสะเทือนพอเวลากล้องมันสั่นสะเทือนแรงๆมันจะล็อกไฟล์ให้เองอัตโนมัตินะครับแบบเกิดอุบัติเหตุอะไรพวกนี้สามารถตั้งให้มันล็อกได้ครับผม
เราควรเปิดไหมหรือว่าเราควรปิดถ้าตามแนะนำ
จริงๆตัวนี้ก็ถ้าแนะนำจริงๆปิดไว้ดีกว่าครับเพราะว่ามันค่อนข้าง sensitive เพราะบางทีเดี๋ยวมันล็อกเยอะเข้าเรื่อยๆเรื่อยๆเมมมันจะเต็ม
อ๋อครับ
ใช่ครับผมก็ปิดไว้ก็ได้ครับแล้วเราค่อยไป
แนะนำว่าปิดเนาะ
ใช่เราค่อยไปล็อกย้อนหลังก็ได้แล้วก็ตัวนี้ GPS Switch สำหรับรถคาร์ใหญ่ๆหรือรถพวกรถสปอร์ตอะไรพวกนี้ก็แนะนำว่าปิดไว้ดีกว่าเพราะมันเป็นตัวลายน้ำความเร็วนะครับบอกความเร็วในวิดีโอ
อือฮึ อ่ามันจะถ้ามันจะเป็นหลักฐานมัดตัวที่ดี
ครับผม ใช่ครับผมก็
เดี๋ยวไปโผล่โหนกระแส
ดาบสองคมใช่ <laughs> โอเคครับตรงนี้ก็ตั้งค่าของกล้องก็จะมีประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีปุ่ม home ครับกดกลับมาหน้าหลักตรงนี้ครับผมอ่าแล้วก็ตัวอ่า ตัวนี้หน้า panel ตรงนี้ก็จะมีค่าลมยางล้อหน้าล้อหลังบอกนะครับเพราะว่าในเซตนี้ก็จะมีตัววัดลมยางให้ด้วย ครับผมแล้วก็มีความเร็วระดับความสูงแล้วก็ทิศบอก ครับ แล้วก็ตัว setting ในนี้ก็สามารถเชื่อมมือถือที่เป็น Apple ก็ได้หรือเป็น Android ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ตัว pressure ลมยางตรงนี้ก็สามารถมาตั้ง setting อะไรตรงนี้ได้ครับสามารถตั้งค่า low alarm กับค่า high alarm ได้ low alarm ก็คือถ้าล้อไหนมันต่ำกว่าที่เราตั้งไว้มันจะเด้งแจ้งเตือนขึ้นมาอย่างนี้ล้อหน้ายี่สิบห้าผมสมมติผมปรับตรงนี้ไปสักยี่สิบหกอะไรเนี่ยปึ๊บ ต้องรอมันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะเด้งแจ้งเตือนขึ้นมาว่าล้อมันต่ำกว่าที่เราตั้งไว้ประมาณนี้ครับผม
มันจะร้องไหมหรือว่ามันจะยังไง
มันมันจะเด้งเป็น pop-up แจ้งเตือนขึ้นมาครับผมใช่
อ๋อ
ก็อันนี้เดี๋ยวมือถือดาวน์โหลดไปก่อนก็ได้นะ
อันนี้คือดาวน์โหลดก็คือสแกนเอาเนาะ
ใช่ครับผมสแกนดาวน์โหลดเอา
สแกนเอา
โอเคคราวนี้ก็ตัวเครื่องเรารวมจะมีประมาณนี้เดี๋ยวคราวนี้ไปดูที่ตัวมือถือที่เป็นตัวแอปที่เอาไว้แล้วดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอครับต่อไปก็จะเป็นตัวแอปพลิเคชันนะครับที่เอาไว้สำหรับดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอจากกล้องมาลงมือถือนะครับผม
ใช่วิดีโอ
อ่ะโอเคอันนี้อ่ะโอเคครับอันดับแรกก็ไปเชื่อม Wi-Fi มือถือก่อนโอเคครับเดี๋ยวเข้าไปที่ Wi-Fi
ไฟ
โอเคครับ
เข้าที่ Wi-Fi
ของกล้องก็จะชื่อ Moto X วัน นะครับ ตัวนี้โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเลย
ครับ
โอเคครับ รหัสตรงนี้หนึ่งถึงแปดนะครับ
อ่ะ
รหัส standard เหมือนกันทุกเครื่องนะครับ ครับผมพอเชื่อมได้แล้วก็เข้าไป เข้าไปที่แอปตัวนี้โอเค นี่ครับแล้วก็กดเชื่อมต่อกล้อง เอา โอเค นี่ครับมันก็สามารถดูกล้องผ่านมือถือได้ครับผมคราวนี้ตัวดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอก็จะอยู่ตรงนี้ครับที่ไฟล์กล้องนะครับก็จะมีไฟล์วิดีโอมาให้เราดูตรงนี้ได้เราก็สามารถเลือกดูตรงนี้ได้จะดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลดบันทึกตรงนี้ได้เลยครับพอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บมันก็จะเซฟไปอยู่ในมือถือให้นะครับตรงนี้ก็ตัวแอปหลักๆก็จะใช้แค่ดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอจากกล้องมาลงมือถือนะครับ format ก็ format ที่ตรงเครื่องตรงนี้ได้เลยนะครับมา format เอส ดี card ตรงนี้ใช่ครับ โอเคครับคราวนี้ค่าต่อไปก็จะเป็นตัวแผนที่นะครับก็เข้าไปที่บลูทูธครับผมอันนี้เดี๋ยวพี่ออกจากแอปมาเลย
ออกจากแอปปุ๊บเอาที่บลูทูธฮะต้องเข้าบลูทูธด้วยเหรอ
ใช่ครับต้องตั้งบลูทูธนี้
บลูทูธเข้าบลูทูธบลูทูธอ่ะบลูทูธ
โอเคครับผมเลื่อนลงมาด้านล่าง รอมันหาแป๊บนึง
ชื่อว่าอะไรครับ
Moto X วัน เหมือนกันครับอ่าใช่กดจับคู่ครับ
นี่มาแล้วอ่ะ Moto X1 สี่ หนึ่ง หก บี ศูนย์ สอง อ่ะ
ก็จับคู่พวกนี้นะครับจับแค่ครั้งแรกครั้งเดียว ครับผมครั้งต่อไปก็ไม่ต้องมาจับคู่แล้วมันก็จะ auto connect เข้าเครื่องให้เองเลย
เชื่อมละ
โอเคครับตรงนี้ก็เข้ามันเชื่อมเข้าตัว Apple CarPlay เรียบร้อยแล้วตัว Apple CarPlay ก็ใช้สำหรับดูแผนที่นะครับในรถอะไรพวกนี้นะครับเราก็สามารถมากดดูแผนที่ตรงนี้ได้ข้อมูลทุกอย่างมันก็คือมือถือเราเลยขึ้นมาอยู่บนนี้นะครับสามารถกดค้นหาอันนี้ขออนุญาตนะครับ กดไปสามสองศูนย์ตรงนี้ก็ได้
สองศูนย์โอ้ยใครแอบค้นไว้
อ่าใช่ฮะโอเคครับก็สามารถกดเริ่มกดนำทางตรงนี้ได้ นะครับเสียงมันก็จะออกที่มือถือมือถือเราสามารถเนี่ยครับมือถือเราตอนนี้มันจะไม่ได้ขึ้นเชื่อมว่าอ่าไม่ได้ขึ้นเชื่อม Moto X วัน อยู่ก็ไม่ต้องไปตกใจอะไรนะครับมันใช้ Wi-Fi ในการเชื่อมต่อแทนแล้วซึ่งตัวนี้เราเอามือถือไปเชื่อมกับบลูทูธหูฟังบลูทูธติดหมวกอะไรได้เหมือนเดิมเสียงนำทางที่มันออกจากเครื่องนะครับมันก็จะไปดังที่บลูทูธตรงนั้นแทน ครับผมการค้นหาอันนี้เดี๋ยวพี่เข้า Google Map ก็ได้โอเคครับผมการค้นหาเราสั่งค้นหาจากตรงนี้ก็ได้อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตดีๆฮะเดี๋ยวตรงนี้อ่ะ
เป็นแมป
นี่ครับ
รีสอร์ทปุ๊บ
เริ่มอ่ะเราสามารถกดเริ่มตรงนี้ได้ นะครับมันก็จะขึ้นนำทางที่นี่ให้เหมือนกันตรงมือถือเราก็กดออกไปปุ๊บไปเล่นอย่างอื่นได้เหมือนเดิม
อืม อ่าปิดหน้าจออะไรได้หมด
ใช่ครับปิดหน้าจอก็ได้เนี่ยปุ๊บปิดอ่ะเราก็ดูแมปตรงนี้แทน
นี่แหละเก็บใส่กระเป๋าอ่า
ใช่ครับ
กินแบตไหมครับ
ตัวกินแบตมือถือใช่ไหมฮะ
ครับมือถือกินแบตไหม
ครับ ก็กินครับก็ระดับมันก็แต่มันก็น้อยกว่าที่เราเปิดหน้าจอไว้ใช่ครับผมมันก็จะมีการส่งสัญญาณอะไรพวกนี้ใช่ครับไม่ได้ถึงกับกินจนวูบบับ
คือดีกว่าเราเปิดไว้ ส่งสัญญาณเล็กน้อยเหมือนฟังเพลงอะเหมือนเชื่อม Spotify อะไรประมาณนี้ไหม
ถูกต้องใช่ครับประมาณนี้มันใช้แค่คลื่นสัญญาณที่ส่งหากันครับผม
พอเปิดหน้าจอก็หมดเร็วเนาะแบต
แล้วก็แอปเพลงครับ Spotify YouTube Music JOOX แล้วก็ Apple Music นะครับถ้าเป็นของ Apple ถ้าเป็น Android ก็จะใช้ได้ Spotify กับตัว YouTube Music
อ่าฮะ
ครับผม JOOX จะใช้ไม่ได้ก็สามารถเปิดเล่นเพลงอะไรตรงนี้ได้เล่นเพลงอันนี้ขออนุญาตครับพี่ใช้ตัวนี้เนาะ
ครับ
นะครับกดเล่นเพลงถ้าเราเชื่อมกับบลูทูธหูฟังแล้วมันก็จะไปดังที่บลูทูธหูฟัง นะครับ
อ่าแต่ตอนนี้จะดังที่มือถือ
ที่มือถือใช่ครับสามารถแบ่งหน้าจอดูได้ดูเพลงได้ดูแมปได้ครับจะเข้า CarPlay ก็กดเข้าไปที่นี่
อ่าฮะ อ่า แล้วหาเพลงปุ๊บแล้วกดปิดเปลี่ยนเพลงจากในเครื่องเลย
ได้เหมือนกันนะครับเปลี่ยนนี่ได้เลื่อนได้ครับผม กดพักก็ได้
อือฮึมันก็จะไปดังในหมวกกันน็อกถ้าเราเชื่อมบลูทูธ
กด ใช่ครับผมก็เข้ามาดู map อะไรได้เหมือนเดิมตรงนี้ครับผมก็ครั้งต่อไปครับปิดรถมาเปิดรถมาใหม่มันจะ
อือฮึ
auto connect เข้าให้เองแล้วนะครับก็ไม่ต้องมานั่งไล่เชื่อมเหมือนเมื่อกี้แล้วอ๋ออ๋อแล้วก็มีตัวโทรศัพท์โทรศัพท์ก็สามารถสั่งโทรที่ได้รับสายที่นี่ได้เหมือนกันมันก็จะเด้งชื่อเด้งเด้งอะไรขึ้นมาเหมือนกันครับผมแล้วก็จะมีปุ่มด้านข้างตรงนี้อีกสี่ปุ่มนะครับปุ่มแรกก็เหมือนปุ่มตรงอ่าสั่งหยุดบันทึกสั่งบันทึกนะครับผมเห็นประมาณนี้
อืม อืม
ครับสั่งหยุดบันทึกได้แล้วก็สลับหน้าจอนะครับ ตรงนี้ครับผมสไลด์เอาก็ได้นะครับ สลับหน้าจอครับผมแล้วก็ปุ่มที่สามก็เป็นปุ่ม Home นะครับ กดกลับมาหน้าแรก ครับผมแล้วก็ปุ่มสุดท้ายปุ่ม power ครับกดค้างไว้ให้มันพักหน้าจอแบบนี้ได้พักหน้าจอเครื่องยังทำงานยังบันทึกเหมือนเดิมนะครับแต่ขึ้นมาก็ขึ้นมาเหมือนเดิม ครับผมประมาณนี้ก็ปุ่มด้านข้างเป็นปุ่มลัดนะครับบางทีใส่ถุงมืออะไรอย่างนี้สไลด์ยากอ่าสัมผัสยากก็มาใช้ปุ่มแทนเอาก็ได้ครับรับประกันหกเดือนนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ข้อควรระวังหลักๆนะครับก็เรื่องน้ำครับมันกันน้ำได้ระดับหนึ่งไม่ได้ถึงขั้นกันถึงขั้นไปฉีดไปล้างอะไรได้ขนาดนั้นนะครับผมกรณีฉีดล้างก็เอาถุงพลาสติกกันไว้นิดหนึ่งก็ได้ครับก็ส่วนเลนหน้าเลนหลังก็โดนน้ำได้ปกติครับไม่มีปัญหาอะไร ครับผมรับประกันก็อันไหนที่มันอยู่ในเงื่อนไขการรับประกันครับก็จะเปลี่ยนตรงนั้นให้ใหม่ถ้ามันเสียนะครับหรือถ้าเลยระยะประกันไปแล้วก็จะมีอะไร spare part แยกขายให้ทุกจุดนะครับผมเพจ Moto Vision ได้เลยครับก็นัดวันแจ้งกับแอดมินได้เลยครับผมแจ้งปัญหาแจ้งอะไรกับแอดมินได้แต่แอดมินเขาก็ถ้ามันต้องมาเคลมต้องอะไรอย่างนี้แอดมินเขาก็จะแจ้งนัดวันกันมาอีกทีนึง เรื่องหายนะครับคือเราควบคุมไม่ได้ถามว่าขโมยได้ไหมก็ขโมยได้ครับแต่ว่ามันก็ยากยากมากๆเลยในการถ้าจะรื้อจะอะไรไปอีกกรณีหนึ่งก็คือตัดสายไฟไปก็คือมันก็ได้แหละครับแต่มันก็ยากครับแต่เท่าเท่าที่ติดมาก็ยังไม่เคยเจอเคสที่ลูกค้าโดนขโมยหรือโดนตัดสายไฟอะไรพวกนี้
แล้วถ้าเกิดโดนตัดไปสมมติแล้วคนเอาไปมันใช้อะไรได้
มันใช้ไม่ได้ครับพังครับเอากลับมาให้ผมผมก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าสายมันเป็นสายสัญญาณมันต่อใหม่ไม่ได้จริงๆรื้อเอาไปทางรถน่าจะง่ายกว่ารื้อกล้องอีกนะ
อะไรนะ
อ๋อจะมีอีกตัวหนึ่งอันนั้นเป็นตัว เอ็น วัน ครับตัวนั้นก็จะเป็นตัวที่เป็นหน้าจออย่างเดียวสำหรับลูกค้าที่แบบไม่ได้ต้องการกล้องอยากจะมีแค่หน้าจอหรือเคยติดกล้องไปแล้วที่เป็นระบบกล้องอย่างเดียวอยากจะติดหน้าจอที่ดู GPS เพิ่มก็ได้ตัวนั้น เอ็น วัน ก็จะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย ก็จะถูกกว่าตัวนี้เป็น
ตัวนี้
X1 นะครับตัวนี้จะ หกพันเก้าร้อย ตัวนี้ก็จะมีครบเลยมีกล้องหน้ากล้องหลังมีวัดลมยางให้แล้วก็มีจอที่เป็นดู GPS ได้
กันใช่ไหม
เหมือนกันครับเหมือนกันทุกอย่างเลยหน้าจออะไรก็ขนาดเท่ากันเหมือนกันเลยครับ
ทุกคนก็ประมาณนี้นะมันก็เป็นการใช้งานที่ค่อนข้างสะดวกเลยสำหรับสายที่เดินทางนะครับก็ต้องขอบคุณ Moto Vision X1 และช่างบอสนะครับโคตรคล่องใครใช้ Forza หรืออะไรนะมาลื้อนะตอนดูนี่คือแบบอะไรก็ไม่รู้แต่พอทำคือทุกอย่างมันเร็วไงผมดูไม่ทันหรอกถ้าหากใครสนใจนะครับในตัวสินค้านะครับก็ติดต่อมาทางเพจ Moto Vision X1 ดูนะครับลองสอบถามเขาดูรายละเอียดเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวมันมีหลากหลายรุ่นเนาะรวมถึงตัวสปอตไลท์หรือสินค้าอื่นๆอันนี้ลองสอบถามเพิ่มเติมเอาได้นะครับวันนี้ผมต้องเตรียมตัวไปแล้วว่ามันจะมีทริปยาวต่อหลังจากนี้เดี๋ยวรถมันจะติดละโอเคครับทุกคนฝากตามด้วยครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบาย